เพื่อนๆคนไหนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือว่ากำลังจะซื้อบ้านสไตล์โมเดิร์นเคยรู้ไหมครับว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นหน้าตาขาวๆสวยๆแบบนี้แต่จริงๆแล้วปัญหามันเยอะมากเลยนะครับอย่างบ้านนี้เนี่ยบ้านพี่เองเนี่ยทำไปอยู่ไปต้องเกือบ10 ปีนะครับกว่าจะซ่อมทุกอย่างจนเรียบร้อยอยากจะมีบ้านสไตล์โมเดิร์นสักหลังต้องรู้อะไรบ้างเดี๋ยวพี่สรุปให้จบในคลิปนี้คลิปเดียวครับ สวัสดีครับพี่ปี้จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ปี้ในทุกช่องทางด้วยนะครับถ้าเราไปถามคนที่กำลังจะซื้อบ้านนะครับหรือกำลังจะสร้างบ้านว่าอยากจะได้บ้านสไตล์ไหนพี่ปี้เชื่อว่าอย่างน้อย 70-80% นะครับก็จะบอกว่าอยากจะได้บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะครับดูสวยๆขาวๆจริงแล้วว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยนะครับโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงคำว่าบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับบ้านมันก็จะหน้าตาเป็นกล่องๆใช่ไหมครับเป็นเหลี่ยมแล้วก็หลังคาเนี่ยก็จะเป็นหลังคาที่เป็นลักษณะของหลังคาดาดฟ้านะครับแบนๆนะครับไม่มีตัวจั่วให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วก็แน่นอนครับกระจกเนี่ยก็จะต้องกว้างนะครับกระจกใหญ่ๆแล้วก็ไม่มีชายคาหรือถ้ามีชายคาจริงๆเนี่ยก็น้อยมากในส่วนของภายในเองก็เช่นกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นหรือว่ามินิมอลนะครับข้างในเนี่ยก็จะดูขาวๆนะครับเป็นเหลี่ยมๆเยอะๆนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Open Plan นะครับเปิดค่อนข้างโล่งแล้วก็จะมีส่วนที่เป็น Double Volume หรือว่าส่วนที่เป็นพื้นที่ที่เป็นหลังคาสูงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยมันโปร่งโล่งสบายแต่ว่าความสวยงามเหล่านี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันแลกมาด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่มันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับหรือว่าปัญหาของการก่อสร้างที่มันอาจจะมีค่อนข้างเยอะนะครับอันดับแรกเลยก็คือในส่วนของผนังของตัวบ้านนะครับถ้าเรานึกภาพตามนะครับว่าบ้านโมเดิร์นสไตล์แบบนี้ครับถ้าส่วนที่มันเป็นผนังปูนถูกไหมครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นผนังปูนที่เป็นขาวนะครับฉาบเรียบแผ่นใหญ่ๆเลยหรือถ้าเกิดว่าในบริเวณที่มันไม่ใช่เป็นผนังปูนแผ่นใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นกระจกใสๆค่อนข้างเยอะซึ่งแน่นอนครับทั้งสองเรื่องนี้ครับมันอาจจะขัดกับการใช้งานจริงของบ้านเราซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะเดาได้ไม่ยากนะครับว่าเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแดดแล้วก็ความร้อนอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าประเทศไทยเราอะครับแดดเนี่ยมันจะเป็นแดดที่เฉียงมาทางฝั่งใต้นะครับหมายความว่าตอนเช้าเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกตอนเย็นเนี่ยลงทางทิศตะวันตกแล้วก็แดดเนี่ย8 เดือนนะครับมันจะเป็นแดดที่เฉียงไปทางใต้เพราะฉะนั้นหมายความว่าผนังทางด้านตะวันออกทางทิศใต้แล้วก็ทางทิศตะวันตกเนี่ยจะเป็นผนังที่โดนแดดตลอดแทบจะทั้งวันเพราะฉะนั้นในการออกแบบหรือว่าในการเลือกซื้อบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็อาจจะต้องดูทิศทางนิดนึงนะครับว่าในบริเวณทิศทางเหล่านั้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งทิศใต้นะครับที่จะโดนแดดแทบจะทั้งวันบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นบริเวณที่เป็นกระจกเยอะหรือเปล่านะครับมีแดดเข้ามากน้อยแค่ไหนหรือว่าในบริเวณที่มันเป็นทิศตะวันออกนะครับนั่นหมายความว่าเป็นบริเวณที่แดดเข้าช่วงเช้า ห้องไหนของบ้านเราเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออก ห้องไหนของบ้านเราเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตก แล้วมันสอดคล้องกับการใช้งานของเราจริง ๆ หรือเปล่า อย่างเช่นบ้านพี่เองหลังนี้นะครับ ถ้าเรามองเห็นด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นกระจกบริเวณนี้ครับจะหันทางทิศใต้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขก ซึ่งอันนี้ครับเป็นปัญหาใหญ่มากนะครับ เพราะว่าห้องนี้พอเวลาโดนแดดเนี่ยมันจะโดนทั้งวันจริงๆครับ ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็จะโดนแดดจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้มาโดนแดดทั้งวันนะครับในช่วงเที่ยงลามไปถึงตอนเย็นเลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าพอเวลาถ้าเกิดว่าพี่จะใช้ห้องนี้จริงๆตอนเย็นนะครับจะมีปาร์ตี้ในช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับห้องนี้ครับจะร้อนมากครับแทบจะอยู่ไม่ได้เลยในช่วงแรกๆ อย่างของพี่เองตรงนี้นะครับสุดท้ายครับฝั่งนี้ที่เราต้องบอกว่าเราอยากจะได้กระจกบานใหญ่ๆสวยๆแต่อย่างที่เห็นเลยครับด้านในเนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปปิดบ้านให้มันมืดสนิทหมดนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องการจะมีงานตอนเย็นเนี่ยพี่ต้องปิดม่านนี้ทิ้งตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าถ้าเปิดไว้เนี่ยมันจะอมแดดทั้งวัน วันไหนอยากจะมีงานเนี่ยก็ต้องปิดทิ้งเช้ายันเย็นเลยครับแล้วก็พอบ่ายๆก็มาเปิดแอร์ทิ้งไว้ แล้วก็ถึงจะมาเปิดโชว์เพื่อนๆได้เนี่ยก็ต้องแบบตอนเย็นหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว หรือว่าอย่างในมุมในสุดนะครับต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วความสวยงามก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกหนึ่งปัญหาก็คือบริเวณนั้นนะครับมันเป็นบริเวณที่เป็น Open Kitchen นะครับหมายความว่าบริเวณนั้นมันมีครัวมีไมโครเวฟมีตู้เย็นอยู่ ซึ่งแดดนะครับมันสาดผ่านกระจกบานนั้นเข้าไปครับมันก็เลยทำให้ตัวตู้เย็นเอยหรือว่าตัวไมโครเวฟเอยมันโดนแดดโดยตรงก็ด้วยความที่กลัวมันจะเสียนะครับเครื่องไฟฟ้าก็เลยต้องเอาต้นไม้หนึ่งต้นนะครับมาบังบริเวณนี้ไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้นะครับการออกแบบบ้านสไตล์นี้นะครับที่จะต้องมีกระจกบานใหญ่ๆเนี่ยก็ควรจะเลี่ยงบริเวณที่หันหน้าทางทิศใต้หรือว่าทิศตะวันตกนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการที่เราไปซื้อบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็ไปดูทิศดูทางให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพอเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้ครับมันก็จะใช้ชีวิตลำบากไปอีกถัดมาอีกหนึ่งปัญหานะครับของบ้านที่มีผนังสีขาวใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับแน่นอนครับก็น่าจะเดาได้ไม่ยากครับหรือว่าอาจจะยังเห็นริ้วรอยอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำไปนะครับก็คือผนังนะครับด้วยความที่มันเป็นผนังผืนใหญ่มากครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะแตกร้าวนะครับใช้ไปนานๆแล้วมันมีรอยแตกรอย crack เนี่ยมันเป็นไปได้อยู่แล้ว ซึ่งหลังนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำไปซ่อมไปค่อนข้างจะเยอะมากนะครับก็ใช้เวลาหลายปีเลยครับกว่าจะลงสีกันทับไปหลายๆรอบนะครับจนมันพอจะดูได้ไม่ได้มีรอยแตกอะไรเยอะขนาดนี้ และก็มาอีกหนึ่งปัญหาของบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยถ้าบ้านสไตล์เนี้ยเวลาเราทำกระจกนะครับหรือว่าเวลาทำพวกประตูหน้าต่างต่างๆครับเราก็พยายามจะทำชิดผนังใช่ไหมครับให้มันแบบมีกันสาดนะครับน้อยที่สุดพยายามจะทำให้ตัวกรอบวงกบเนี่ยมันชิดกับปูนเลยซึ่งทั้งสองที่เลยครับฝั่งนี้เองเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นบานกระทุ้งนะครับเพื่อจะเปิดให้ระบายอากาศเข้าออกได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นหน้าต่างนะครับมันก็เปิดให้มันระบายได้ แต่ในความเป็นจริงครับพอเราทำสไตล์นี้ครับแล้วมันไม่มีชายคาครับฝนโอกาสที่ฝนมันจะสาดเข้ามามันเป็นไปได้ หรือว่าพวกตัวอะคริลิกหรือซิลิโคนที่เรายาแนวไว้ครับพอมันโดนแดดตรงๆครับพวกนี้มันก็หลุดลอกล่อนได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดอาการของการรั่วซึมครับตามขอบวงกบต่างๆ พวกนี้อย่างที่บอกครับอย่างที่เห็นสองข้างนี่เลยสุดท้ายวิทนไม่ได้ก็เลยต้องรื้อหน้าต่างทิ้งหมดนะครับแล้วก็ก่อเป็นก๊าซบอกลงไปแทน และสุดท้ายปัญหาที่คลาสสิกมากๆนะครับของบ้านสไตล์โมเดิร์นหรือว่าบ้านสไตล์ที่เป็นหลังคาดาดฟ้านะครับก็คือตัวดาดฟ้าเองนะครับแน่นอนครับ ด้วยความที่ข้างบนเองเนี่ยบ้านสไตล์นี้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นพื้นปูนด้านบนใช่ไหมครับจะไม่มีหลังคาเพราะฉะนั้นทั้งร้อนทั้งรั่วเลยครับเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพอเวลาเราทำปูนด้านบนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปไล่ระดับน้ำมันไม่ดีใช่ไหมครับพอเวลาฝนตกแน่นอนครับน้ำมันก็จะเกิดอาการขังครับเพราะฉะนั้นมันก็จะซึมลงมาใต้ฝ้าได้หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเว้นระยะใต้ฝ้าไม่มากพอครับเวลาแดดลงตรงๆครับบริเวณปูนบริเวณนี้อมความร้อนทั้งวันอยู่แล้วครับทำนองเดียวกันครับเย็นๆเข้ามาบ้านนี้อยู่ไม่ได้เลยเหมือนกันซึ่งในส่วนบ้านพี่ๆเองก็เช่นเดียวกันนะครับ2ปัญหาเลยครับแล้วก็มีทั้ง2แบบเลยครับทางโซนฝั่งนี้ครับจะเป็นโซนที่วิทำตัวใต้ฝ้าไว้ค่อนข้างสูงนะครับหมายถึงว่าตัวสูงมากมันมีระยะตั้งแต่ตัวดาดฟ้าเนี่ยจนถึงใต้ฝ้าเนี่ยมีประมาณเป็นเมตรนะครับแล้วก็มีการเจาะช่องระบายอากาศอย่างดีเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ครับไม่มีปัญหาเรื่องของความร้อนจากด้านบนแต่สิ่งที่มีก็คือช่างเนี่ยที่ทำไว้เขาไล่ระดับน้ำไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันขังครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนะครับพอเวลามันมีน้ำขังเยอะๆครับมันก็จะรั่วซึมลงมาอย่างบริเวณนี้เองเนี่ยฝ้าเนี่ยซ่อมต้องบอกว่าหน้าฝนนี่ซ่อมทุกปีเลยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาสุดท้ายก็ต้องมานั่งไล่ทำระดับใหม่ทั้งหมดนะครับแต่พอท้ายสุดจริงๆครับไล่ยังไงคุณภาพงานช่างมันไม่ได้ครับสุดท้ายแล้วบนนี้เองเนี่ยพี่วิก็ต้องไปทำเป็นหลังคาอีกหนึ่งรอบนะครับครอบบนตัวดาดฟ้าที่เป็นปูนเสร็จแล้วก็ไปทำรามน้ำเก็บอีกหนึ่งรอบครับก็อาจจะดูตลกตลกหน่อยแต่ก็อย่างน้อยมันก็แก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันหลายๆคนที่นั่งดูมาถึงตรงนี้ก็คงแอบสงสัยแอบหัวเราะใช่ไหมครับว่าเฮ้ยแล้วพี่ปี้มึงเป็นช่างยังไงทำไมถึงมีปัญหาสร้างบ้านเยอะขนาดนี้แล้วยังมันมีหน้ามาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกก็ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้เราสร้างมาประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับตอนนั้นก็เพิ่งเป็นเด็กเพิ่งจบวิศวะมาใหม่ๆเลยครับถามว่าเราไม่ได้มีคนออกมาให้ความรู้เรื่องแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าเราสร้างบ้านใหม่ในสถานการณ์แบบนี้หรือว่าถ้ามีคนที่มาให้ความรู้เราเยอะๆเราก็คงไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นมาก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับเอางี้แล้วกันครับถ้าให้วิสรุปง่ายๆเลยนะครับอันดับแรกก่อนนะครับถ้าจะสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นจริงๆเรื่องแรกก่อนคือทิศทางของบ้านสำคัญมากครับกระจกไม่ควรจะอยู่ในทิศที่โดนแดดโดยตรงหรือโดนแดดทั้งวันนะครับอย่างเช่นพวกทิศ ใต้นะครับหรือว่าทิศตะวันตกในบริเวณผนังที่เป็นผนังปูนผนังเต็มนะครับที่โดนแดดทั้งวันบริเวณนั้นถ้าเป็นไปได้ควรจะทำผนัง2ชั้นนะครับความร้อนจะได้ไม่เข้ามาในบ้านแล้วก็ในส่วนของหลังคาเองเนี่ยถ้าเกิดว่าจะทำเป็นแผ่นเรียบเนี่ยก็เรื่องแรกก่อนก็คงต้องเว้นระยะใต้ฝ้าให้มันมากพอนะครับแล้วก็มีการระบายอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับความร้อนเนี่ยมันจะได้ไม่ลงมาในบริเวณบ้านแล้วก็ไล่ระดับบริเวณดาดฟ้าให้เรียบร้อยครับแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายมันแก้ไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยววิทำเลยก็ได้นะครับก็ยอมไปทำหลังคานะครับซ้อนอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับปัญหาเรื่องของความร้อนแล้วก็เรื่องของตัวน้ำขังรั่วเนี่ยจะได้หายหมดไปก็ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่วิในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าใครมีปัญหาอะไรที่อยากรู้นะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับแล้วเดี๋ยววิไปทำคลิปให้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ